อ๋อบอกว่าชอบชอบมากครับครูชอบหรือเด็กชอบลูก ชอบมาก
<chuckles>
องตรงทั้งครูทั้งเด็ก ให้เขาคิดเดี่ยวคิดคู่คิดกลุ่ม Think Pair Share
ค่ะ แชร์ค่ะ
ให้เด็กเรียนรู้ช้าตอบก่อนนะแล้วก็เด็กเรียนเก่งช่วยเหลือประคับประคอง เด็กเก่งอาสา เด็กเก่งอาสาเด็กเรียนช้าขอร้องและตอบเสริมอันนี้แจ๋วมากเลยอย่างเงี้ยเป็นบรรยากาศด้านจิตใจ
ค่ะ ค่ะ
ของพฤติกรรมการสอนของครูให้โอกาสถามแล้วให้คิด แล้วไม่ได้เค้นคนใดคนหนึ่งหรืออัศวพักตอบ
อืม
ไปเรื่อยๆมันจะหวาดกลัวนึกออกไหมไอ้คนอื่นก็หวาดกลัวก็สร้างความปลอดภัยให้คิดคู่คิดเดียวคิดคู่ลูก แล้วเดี๋ยวกลุ่ม
อ้อ ๆใช่ ใช่ค่ะ <chuckles>
เอาคิดกลุ่มก็เป็นคำตอบกลุ่มจริงไหม ถูกไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าสมัยเรียนมีคุณครูบางคนเนี่ย แกจะมีรายชื่อเลย แล้วแกบอก เดี๋ยวเราจะเรียกชื่อตอบนะ ทุกคนน่ะก้มหน้าหมดเลยเวลาต้องเรียกตอบเดี่ยว เพราะเรากลัวว่าคำตอบของเราจะผิด
มุด เด็กไทย <laughs> เด็กไทยมุด
มุด <chuckles>
อ่ะนี่ต้องจำชื่อเด็กให้ได้พอจำชื่อเด็กได้เนี่ยเราอย่าไปเรียกสัญลักษณ์ที่ครูพูดเมื่อคราวที่แล้ว
มุด อืม
มันจะเกิดความเสียงไพเราะที่สุดคือชื่อของเราตอบหน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ
ถูกหรือไม่เอา เมื่อกี้ชื่ออะไรพัชราภาช่วยตรงนี้หน่อยสิลูกมันถูกไหมตัวครูก็ต้องแบบมุ่งมั่นในตัวเนื้อหาเนาะ
อืม ค่ะ เออค่ะ
แล้วถ้าเกิดอยู่อย่างนี้ให้ทุกคนมีส่วนร่วมไงนี่ไงทุกคนมีส่วนร่วม Think Pair Share ตามที่
ค่ะ
ภาสกรบอก Gang of Four เนี่ยแจ๋วใช่ไหมนั่นก็คือกลุ่มเมื่อกี้เนี่ยไอเด็กคนนั้นมันเริ่มม้วนผม
ค่ะ ใช่
ก็จะต้องเพราะนี่สอนแบบใกล้ชิดนะนั่งอยู่กับเด็กเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้สุภาวดีตอบอะไรสุภาวดีตอบอีกนิดหนึ่งอันนี้ดี
อาจารย์ขา
ขอบใจนะคะภาสกร สุภาวดีที่อาจารย์พูดว่าเขาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แต่ต้องมีบทบาทชัดเจน การสอนออนไลน์เนี่ยด้วยความที่ครูเร่งรีบ
อืม
พอคนมาเจอกันหรือครูอบรมมาจากคนละที่ขอโทษนะมุ่งทำงานเลยอย่างเดียวไม่มีการวางแผน
ค่ะ
มันต้องมีหัวหน้าต้องจัดการมีหัวหน้าใครเป็น recorder ใครเป็นผู้
ค่ะ
อะไรล่ะพรีเซนเตอร์อย่างนี้เป็นต้นเป็นผู้ coordinator ต้องวางชัดเจน แล้วต้องวางแผนจำไว้เลยนะ จะทำงานใดนั้นข้อสำคัญต้องวางแผนก่อนนี่ การทำงานกลุ่มหลายคนชุมนุมร่วมทำจะต้องมีผู้นำจะต้องมีผู้นำสมาชิกที่ดี อีกทั้งวิธีทำงานนั่นก็สำคัญต้องมีหากครบทั้งสามสิ่งนี้งานเสร็จสำเร็จแน่เอ้ยเป็นเพลงสมัยโบราณ เป็นเพลงวิจัย <laughs> เก่ามาก
<chuckles>
เอ๊ะเด็กกรุงเทพไม่ร้องแต่เด็กต่างจังหวัดมันชอบร้องเพลง
<chuckles> อ๋อ เดี๋ยวเราต้องเอามาปรับทำนอง
ก็ต้องดู
เอาปรับทำนองเป็นแบบเหมือนออกแรป
ใช่
หรืออะไรงี้ <laughs>
เป็นแบบ ก็ได้สิการทำงานกลุ่มเย่การทำงานกลุ่มโฮอะไรเงี้ย
<laughs>